สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ อีตาเป็ด มึงเข้าไปกอดอีเหลืองหรือยัง มึงเข้าไปกอดเปรตอีเหลืองหรือยัง ที่มันหัวเราะเยาะแม่มึง ที่มันเปรียบเทียบแม่มึงเป็นแบบนั้นแบบนี้ เหมือนที่ไอ้ไหลเอาออกมา โอ้โห ชอบใจ หัวเราะชอบใจ มึงเข้าไปกอดมันหรือยัง มึงภูมิใจ นั่นคือ safe zone ที่ดีของมึง มึงเข้าไปกอดมันหรือยัง มึงภูมิใจมากเหรอ มึงพอใจมากเหรอ ที่เห็นปอบอีเหลือง หัวเราะเยาะ เทียบตัวเอง เอาแม่ของตัวเองมาล้อเล่น มึงภูมิใจมากใช่ไหม มึงเข้าไปกอดมันหรือยัง ใน safe zone ที่ดีของมึงใน พวกเขาให้ความอบอุ่นกับมึงอะ เปรตอีเหลืองก็เหมือนกัน ดูให้ชัดๆ รูปน่ะ ไม่ใช่ลูกสมุนมึงเหรอ กูว่าหน้ามันคล้ายอีลูโบนะ ผมก็ยาว ไม่ต้องดัดแปลงอะไรมากเลย แค่ปรับให้มันเป็นรูปสีขาวดำ อีลูโบทันทีเลย ไม่ต้องรอให้ มึงบอกว่า เออ ถ้ายายเนี่ยปล่อยผมเนี่ยเหมือนเลย อีลูโบน่ะ ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอนู่นนี่นั่นเลย เอาภาพไปใส่มันเลย แล้วเปลี่ยนเป็นสีขาวดำอะ ใช่มันเลย สมุนมึงอะดูแลให้ดีหน่อย มึงพอใจหรือยัง มึงภูมิใจไหม อีตาเป็ด ที่เขาหัวเราะเยาะแม่มึง ทั้งๆ ที่พวกมึงบอกว่า ไอ้ไหลเนี่ย ไปด่าโคตรเหง้าตระกูลเขาก่อน ไปด่าเขาก่อน ไปดูถูกเหยียดหยามเขา แต่แม่มึงไปทำอะไรให้เขา อีตาเป็ด มึงภูมิใจในสิ่งที่มึง พรรคพวกของมึงหัวเราะเยาะแม่ จะทะเลาะกับกูด่ากูเนี่ยกูไม่ว่า แล้วกูก็ไม่เคยภูมิใจ กูถึงออกมาต่อต้าน ออกมาด่าทอมึงอยู่นี่ กูบอกตรงๆ เลย กูด่า กูไม่ได้ดัดจริต กูไม่เคยดัดจริต ด่าไม่เป็นนู่นนี่นั่น นั่นคือไม่ใช่กู กูบอกได้เลย ตาต่อตาฟันต่อฟัน ถ้ากูข้องใจกูเดินไปถามเลยหน้าบ้าน เหมือนอย่างกูข้องใจมึงอ่ะ กูเดินไปถามเลยหน้าบ้าน สุดท้ายมึงก็ตอบกูไม่ได้ อธิบายให้กูไม่ได้ อย่างเรื่องกำแพง มึงก็บอก มันก็ใช่ความกู กูพูดถูก สิ่งที่มึงยอมรับคือ อยากเอาขันห้ามาไหว้กู นี่ก็เหมือนกัน กูต่อต้าน มึงล่ะ มึงทำยังไง มึงเข้าไปกอดมันหรือยัง มึงบอกว่าพวกเขาปกป้องมึง การปกป้องอ่ะ ไม่ทำร้ายคนอื่นหรอก จริงไหม ตับเป็ด แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ เป็ดอีเหลือง โอ้โห มึงอยากเป็นเหรอดาวติ๊กต็อก มึงบอกว่า มันจะได้ขับรถเป็นวันสุดท้าย จะวันสุดท้ายหรือไม่วันสุดท้าย มันก็รถของมัน มันจะขายหรือไม่ขาย มึงเสือกทุกเรื่อง มึงเสือกทุกเรื่องไง แล้วทีอีตับเป็ดล่ะ แล้วทีอีตับเป็ด แบ่งสมบัติกัน มันก็ขายแพะเหมือนกันนี่ ทำไมมึงไม่ทำคลิปบ้างล่ะ ให้อาหารแพะเป็นวันสุดท้าย ทำไมมึงไม่ทำ อยากบูลลี่แต่คนอื่น เหยียบย่ำคนอื่น เพื่อที่จะได้คอนเทนต์ เพื่อที่จะได้เงิน หาแดกกับคลิปคนอื่น ชี้ให้เห็นนู่น ชี้ให้เห็นนี่ ตัวมึงอะ มึงเคยลองกลับไปยืนหน้าส่องกระจก แล้วยืนดูไหม ตรงไหนจุดไหนที่มันมีดีอยู่บ้าง แม้แต่หีมึงยังไม่มีดีเลย ยังไม่มีใครเอาเลยอีสัตว์ มึงบอกว่าโห กูเนี่ยพูดไม่กระดากปากเลย พูดไม่กระดากปากเลย หาว่า อุ๊ย มึงจะมาปี้กูเหรอ ไม่ กูไม่กระดาก กูเป็นคนตรงๆ กูไม่อ้อมค้อม กูไม่เพ้อเจ้อ อะไรกูรับรู้มากูพูด กูไม่ได้กระจอกขนาดนั้น ยอมรับไม่ได้ สิ่งที่กูพูด มึงล่ะ มึงเคยยอมรับในสิ่งที่มึงพูดบ้างไหม เป็ดอีเหลือง แต่ก่อนนะมึงไม่กระดากปากเหรอ สันดานมึงอะ เออ ต่ำสถุนแค่ไหน โคตรเหง้าศักราชมึงเลี้ยงดูมึงมายังไง มึงไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี แล้วยังมาต่อว่าคนอื่น โอ้ยหน้าไม่อายไม่กระดากปากนู่นนี่นั่น อีสัตว์ มึงล่ะ แม้ว่าให้คนอื่นได้ มึงกลับไปย้อนดูคลิปของมึงนะ กูว่าที่กูพูดอย่างเนี้ยน้อยไปด้วยซ้ำกับที่มึงทำคลิป ต่อว่าคนอื่นน่ะ หาว่าไอ้ไหลนู่นนี่นะเยอะแยะมากมาย มึงไปย้อนดูคลิปของมึง แค่กูพูดเนี่ยไปปี้เนี่ย มันไม่ได้กระดากปากเลยไม่ได้สะเทือนมึงเลย มึงแค่อยากปรับตัวเดี๋ยวนี้อยากเป็นผู้ดีอยากชี้ให้เห็นว่านู่นนี่นั่นเขาพูดไม่คิดไม่กระดากปากไม่สมควรพูดโอ้อยากกระแดะเป็นผู้ดีค่ะอีสัตว์แม้เนี่ยแหละเขาถึงว่าเปรตมันเป็นสัตว์นรกความจำมันสั้นมึงจำไม่ได้แม้กระทั่งมึงพูดอะไรทำอะไรไม่กระดากตัวเองบ้างเหรอทำให้แก่ขนาดนี้แล้วจนจะเข้าโรงอยู่แล้วมึงกลับบ้านไปดูพ่อมึงด้วยมันจะเป็นเปรตตายห่าอยู่แล้วมันรอดูหน้ามึงอะทำให้วงตระกูลเสื่อมเสียรอดูหน้ามึงแล้วมึงบอกผัวและลูกมึงหรือยังว่ามึงทำงานอะไรอย่าให้ได้หมายศาลหมายจับออกไปถึงบ้านมึงมึงควรบอกเขาก่อนเขาจะได้ไม่ตกใจจริงไหมที่กูพูดเนี่ยเพราะมึงอยากจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพราะมีคนฟ้องร้องมึงเยอะมึงบอกโอ๊ยฉันไม่กลัวหรอกมาเลยอย่างน้อยๆฉันก็ถ้ามันจวนตัวมากมายฉันก็ไม่กลับประเทศไทยนี่ไงมึงเอาตัวรอดแต่มึงลืมว่าต่างประเทศเขาก็ฟ้องที่ต่างประเทศก็ได้มึงโง่อ่ะกูคิดว่ากูโง่แล้วอ่ะมึงยังโง่อีกโง่กว่ากูอีกเสียดายความรู้ที่เรียนมาอวดตัวเองว่าเรียนสูงอวดตัวเองพยายามพูดให้ตัวเองเนี่ยดูดีคิดว่าตัวเองเนี่ยสูงส่งแต่ที่ไหนได้ต่ำสะทุนน่ะมันต้องแปลนะมันต้องมีล่ามนะอีสัตว์มึงไปอยู่ไหนมาอยู่แต่กะลาครอบไว้อยู่นั่นน่ะออกไปดูโลกภายนอกบ้าง วิธีเขาแปล เขาแปลยังไง ต้องแปลให้อ๋อเขาไม่รับฟังหรอก เพราะไม่มีคนแปล อีสัตว์ มึงไปอยู่ไหนมา โลกเขาพัฒนาแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ มึงบอกว่าโอ้โห ดูผัวเก่ามันสิ ดูผัวเก่าลูกมึงอะ มันเต้นนู่นนี่นั่น มึงอยากเป็นเหรอ มึงลองสมัคร TikTok แล้ว เต้นอย่างกับมันดูสิ เผื่อมีคนดูคนติดตาม กูบอกให้เลยหนึ่งคนติดตามคนแรกอาจจะเป็นคนแรกด้วยซ้ำนะ กูนี่แหละ กูนี่แหละเป็นแฟนพันธุ์แท้ของมึง กูอยากดูอ่ะ กูอยากดูของแปลกอ่ะ กูอยากดู เปรตนรกเนี่ย มันเต้นยังไงอ่ะ กูอยากดูของแปลก กูไม่กระแดะ กูไม่เพ้อเจ้อกูไม่ กูพูดได้เลยว่า หนึ่งในนั้นคือกูอ่ะผู้ติดตามอ่ะ มึงลองเต้นดูนะเผื่อเผลอๆเนี่ย คนดูอาจจะเยอะกว่า YouTube ก็ได้ มึงลองทำดู เขาอยากดูของแปลกอ่ะ อย่างมึงเนี่ย แหมเปรียบเทียบ มึงดูอีลูโบด้วยนะ มันเหมือนไหม กูว่าไม่ต้องปรับแต่งอะไรมากมายเลย แค่ใส่ภาพ แค่ใส่สีขาวดำอะเหมือนเลย จะได้ให้อีตับเป็ดเข้าไปกอด safe zone ที่ดีเรียกร้องความน่าสนใจจาก FC หน่อยสิ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ เรื่องอีส้มโอหาว่ากูเนี่ยเกาะอีส้มโอกิน กูว่านะ มึงอะทำคลิปเยอะกว่ากูอีกนะ ร้อนเงินเหรอ ร้อนเงินเหรอ แหมทำคลิปลงแต่ละวันแต่ละวัน หัดทำคลิปที่มันสร้างสรรค์บ้างให้สมกับพ่อแม่ส่งเรียน รู้จักไหมคลิปสร้างสรรค์น่ะ